ไม่มีตำแหน่งกรรมกรให้แกหรอก
อ่าคือผมมาสมัคร เป็นรปภครับ
มาสมัครรปภ ถึงจะเป็นหมาเฝ้าหน้าประตูบริษัทฉันก็ไม่รับคนอย่างแกหรอกหน้าตาไม่น่าไว้วางใจ เฮียคะ เฮียจะรับไอ้นี่เข้าทำงานจริงๆเหรอคะ เฮียไม่กลัวเหรอคะว่ามันจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับบริษัทของเรา คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ
สวัสดีครับ
นี่ มาทำอะไรที่นี่
ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงาน นี่มันบริษัทนะ ไม่ใช่แคมป์คนงานก่อสร้าง ไม่มีตำแหน่งกรรมกรให้แกหรอก
อ่าคือผมมาสมัคร เป็นรปภครับ
มาสมัครรปภ ไหนเอาเอกสารมาดูสิ นี่มันบัตรต่างด้าวนี่
ใช่ครับผมเป็นต่างด้าวครับ
บัตรแบบเนี้ย ไปหางานทำตามแคมป์ก่อสร้าง ถึงจะเป็นหมาเฝ้าหน้าประตูบริษัทฉันก็ไม่รับคนอย่างแกหรอกหน้าตาไม่น่าไว้วางใจ
โอ้ ผู้จัดการครับ อย่าดูถูกผมเลยนะครับให้โอกาสผมเถอะครับ
นี่ แกฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรือไง บอกว่าไม่รับก็คือไม่รับสิ ที่นี่ไม่รับคนต่างด้าว
เชอ เอะอะเสียงดังอะไรกันอ่ะ
ก็ไอ้ต่างด้าวเนี่ยสิคะ อยากจะมาสมัครเป็นรปภเชอบอกไปแล้วว่าไม่รับไม่รับ มันก็ยังจะมาพูดมากเซาซีอยู่ได้
เชอ ต้องรู้จักให้โอกาสคนอื่นเขานะ อย่ามองแค่ภายนอก คนเราต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน เดี๋ยวน้องยื่นเอกสารแล้ว พรุ่งนี้เข้ามาทำงานได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากมาก
เฮียคะ เฮียจะรับไอ้นี่เข้าทำงานจริงๆเหรอคะ เฮียไม่กลัวเหรอคะว่ามันจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับบริษัทของเรา คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ
ผมตัดสินใจแล้ว ทำตามที่ผมบอก เข้าใจนะ
ขอบคุณมากนะครับเฮียขอบคุณมากๆนะครับ
นี่ ไอ้กุ้ย ตรงนี้เป็นพื้นที่ห้ามกินอาหาร แกมานั่งกินอะไรตรงนี้ เดี๋ยวก็โดนหักเงินหรอก
โธ่ผู้จัดการ ผมนั่งกินแป๊บเดียวเองไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ
งั้นรีบๆกินแล้วก็รีบๆใส่หัวไปเลยนะ ฉันเห็นหน้าแกแล้วฉันกินข้าวไม่ลง
ครับครับ
เชอ
ค่ะเฮีย
ทำไมช่วงนี้ทำหน้าซีเรียส อารมณ์เสียตลอดเลย มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะเฮีย
อ๋อ เฮียลืมไปเลย งานที่รับมาเมื่อวานอ่ะ ต้องส่งก่อนเย็นพรุ่งนี้นะ
งานเยอะนะคะเฮีย ต้องแบ่งเป็นสองวันแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็วันหยุดอีก
ไม่ได้อ่ะ ยังไงพรุ่งนี้ตอนเย็นต้องส่งให้เฮียนะ
ค่ะ
น้องจะรีบไปไหน
ปล่อยนะ ปล่อยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ยทำอะไรวะ เออ เอ้ยไม่เข้าเรื่อง อ้าวเอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่านะวะ อ้าว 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 ผู้จัดการเป็นอะไรไหมครับ
ไอ้ยามนี่ ฉันไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมมานะครับ อืมอ่า ขอสักทีเถอะ ขอสักทีเถอะขอสักทีเถอะ
เป็นอะไรเหรอเชอ
เชอโดนกระชากกระเป๋าค่ะบอส
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะเฮีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระเป๋าครับ
ขอบใจนะ
เธอเห็นไหม เฮียบอกแล้ว อย่ามองคนแค่ภายนอก ถ้าไม่มีรปภคนนี้ วันนี้เชอต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแน่นอน ยังไง ก็ฝากดูแลรปภคนนี้ด้วยนะ
ได้ค่ะเฮีย
ครับ
ฉันขอโทษนะ ที่ฉันเคยดูถูกเหยียดหยามเธอ ถ้าไม่มีเธอช่วยฉันไว้ ฉันคงถูกมิจฉาชีพ ทำร้ายร่างกาย แล้วก็บาดเจ็บมากไปกว่านี้
เอ่อไม่เป็นไรครับต่อไปก็ระวังระวังหน่อยนะครับ
อืม